อาหารศัพท์ญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
こんばんは皆さん สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอาหารศัพท์ญี่ปุ่นกับ channel จิตใจที่ร้อนรน Ichiki Aseru กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ในวันนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 13 แล้วก็ใน EP นี้เราก็จะได้พูดถึงในเรื่องของการแนะนำตัวกันสักทีหลังจากที่เราผ่านมาถึง 12 part เรายังไม่ได้รู้จัก ตัวเราเองเลยไม่ได้แนะนำตัวของเราเนี่ยให้คนที่คุยด้วยรู้จักกันเลยแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องของการแนะนำตัวเนี่ย เนื่องจากว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ผมหาข้อมูลอ่ะ ผมจะไปที่จะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในเว็บไซต์ต่าง ๆ แล้วผมรู้สึกว่า เราเอาข้อมูลจากเขามาบางส่วน ใช้คำว่าบางส่วนนะ คือความจริงผมก็มีข้อมูลแหละ แต่ว่าก็ต้องไปเช็คข้อมูลไงว่ามันถูกต้องไหม ดังนั้นเราก็ต้องมีการ ขอบคุณแหล่งข้อมูลของเราสักหน่อย ซึ่งเว็บไซต์ในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับการแนะนำตัวเนี่ย ก็จะมีเว็บไซต์ matchajp.com เว็บไซต์ tistranslation.com เว็บไซต์ teen.mthai.com แล้วก็เว็บไซต์ jeducation.com ความเป็นจริงมันแต่ละเว็บไซต์อ่ะมันก็จะมีหน้าต่างๆ มากมายเหมือนกัน ผมก็ไปเจอมาจากหนึ่งหน้าจากในเว็บไซต์นี้ซึ่งถ้าเอามาจริงๆลิงก์มันจะยาวมาก ผมก็เลยขออนุญาตตัดมาแค่ชื่อก็แล้วกันนะครับผม โอเค ในวันนี้เรื่องของการแนะนำตัว เราจะมาพูดถึงอะไรกันบ้าง การแนะนำตัวความจริงโดยปกติถ้าเราเป็นคนไทยเราก็จะฝึกกันมาเยอะแล้วเนาะเราก็จะแนะนำในสิ่งที่เราอยากจะบอกเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าหากว่าเราไปประเทศญี่ปุ่น การแนะนำตัวแบบพื้นฐานเลย เริ่มต้นเราจะต้องกล่าวทักทายกันสักก่อนนะครับผมเป็นการกล่าวเปิดนั่นแหละแบบประมาณว่า สวัสดีทุกคนหรือยินดีที่ได้รู้จักอะไรอย่างนี้เราค่อยว่ากัน เราจะต้องบอกชื่ออันนี้แน่นอน แล้วก็มีการบอกอายุ อันนี้อาจจะบอกหรือไม่บอกอันนี้แล้วแต่นะแต่ผมเอามานะฮะแล้วก็อาจจะบอกเมืองที่มาเมืองที่อาศัยอยู่ ความจริงมันจะมีบอกอีกหลายอย่างแหละแต่ว่าเอามาแค่นี้ละกันเดี๋ยวเนื้อหามันจะเยอะเกินไป แล้วก็สุดท้ายคือการกล่าวปิดท้ายนะครับผมซึ่ง อย่างที่ได้บอกไปแล้วตอนแรกว่า การแนะนำตัวเรามีการแบ่ง part ด้วย วันนี้เราจะพูดถึงแค่ 3 หัวข้อแรกกันสักก่อนนะครับผมอีก 3 หัวข้อหลังเดี๋ยวไว้ตอนหน้านะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เริ่มต้นการกล่าวทักทาย ในการกล่าวทักทายการแนะนำตัว เราสามารถกล่าวอย่างแรกก็คือกล่าวแบบบอกเวลา แบบこんにちはおはようございますこんばんはเหมือนที่เราเคยบอกกันไปก่อนหน้านี้ นะครับผมหรือเราจะสามารถกล่าวเปิดทักทายด้วยวิธีนี้ ฮาจิเมะมาชิเตะ นะครับผมแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก ซึ่งความจริงแล้วคำว่าฮาจิเมะมาชิเตะเนี่ย เป็นคำกล่าวทักทายที่เราก็ใช้กันบ่อยเอาจริงๆนะกล่าวทักทายบ่อยมากเลย ซึ่งมันมีรูปผันมาจากประโยคนี้ ฮาชิเมรุครับผมแปลว่าการเริ่มต้น อาจจะหมายถึงการเจอกันครั้งแรกก็ได้นะถ้าแต่ความหมายแบบนี้ก็คือ ได้เจอกันครั้งแรกนะเราก็จะแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย ฮาจิเมะมาชิเตะเปิดงานนะครับผมแบบเปิดตัว จบการกล่าวทักทายมีอยู่แค่นี้แหละเริ่มต้นเลย รู้เอาไว้เป็นการดีนะครับผม ต่อมาถ้าเราจะบอกชื่อล่ะเราจะบอกกันยังไง ก่อนที่เราจะบอกชื่อกันเนี่ย เราจะต้องมารู้จักคำช่วยคำหนึ่งกันสักก่อน นั่นก็คือคำช่วยโนะ คำช่วยโนะคืออะไรคำช่วยโนะนะครับผมจะเป็นการแสดงประธาน โดยการอ้างอิงจากเจ้าของอีกทีหนึ่งเอ๊ะ หมายความว่ายังไง มาดูรูปประโยคกันก่อน รูปประโยคก็คือเป็นเจ้าของประธานนะ เติมด้วยโนะแล้วก็ตามด้วยประธานที่เราพูดถึง ทำไมเราถึงต้องมีรูปประโยคแบบนี้ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันสักก่อน ตัวอย่างประโยคนะครับผม อันนี้ผมคิดมา ก็คือโบคุโนะเบดโด ซึ่งเดี๋ยวบอกกันก่อน เบดโดก็คือเป็นตัวคาตาคานะใช่ไหม มันเป็นคำทับศัพท์แปลว่าเตียงหรือ bed นั่นแหละ ベッド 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 เป็น bed นะครับผมก็แปลว่าเตียงนะ ซึ่ง僕のベッドแยกประโยคได้เป็น僕บวกโนะบวกベッド ดังนั้นมันจะหมายถึงอย่างนี้ 僕คือฉัน ฉันในที่นี้คือฉันนะเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของอะไร เป็นเจ้าของเตียง ซึ่งเรากำลังพูดถึงเตียงนั่นเอง ดังนั้นประโยคออกมา僕のベッドหมายถึงเตียง ที่มันเป็นของฉัน โอเคปะคือเราอะเป็นเจ้าของเขาแต่เราไม่ได้พูดถึงเรา เราพูดถึงเตียง ดังนั้นก็คือเตียงนั้นอะเป็นของเรา เป็นการบอกอย่างนี้ โอเคนะ ทำไมเราถึงต้องพูดถึงคำช่วยโนะ เพราะเวลาเราบอกชื่อของเรา เราจะต้องใช้ตัวนี้ครับผม วาตาชิโนะ นามาเอะวะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ตามด้วยเดส รูปประโยคนี้ถ้าเราแปลกันตรงๆ ก็คือฉันน่ะเป็นเจ้าของชื่อ ก็คือวาตาชิใช่ไหมฉัน โนะก็คือเป็นการบอกเจ้าของ แล้วก็นามาเอะแปลว่าชื่อ ดังนั้นวาตาชิโนะนามาเอะจะแปลว่า ชื่อของฉันนะครับผม ตามด้วยวะ วะก็คือแสดงแบบเป็นอยู่คือเงี้ยเหมือน is am I เป็นอยู่คือเงี้ย ก็คือชื่อของฉันคือ แล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็ปิดท้ายให้มาสุภาพ des เพราะเราคุยกับคนที่เรายังไม่รู้จัก เติม des เข้าไปน่าจะเป็นการดีนะครับผม ดังนั้นประโยคนี้ วาตาชิโนะนามะเอวะ Ichiki Aseru เดส อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็จะแปลว่าชื่อของฉันคือ แล้วก็ว่ากันต่อไปนะครับผม เราสามารถเรียกชื่อตัวเองสั้นๆ แนะนำตัวสั้นๆได้ โดยการตัดวาชิโนะนามะเอะทิ้งไปเลยนะครับผมก็คือถ้าแบบ เราเริ่มคุยกันแล้ว แล้วก็บอกว่า Ichiki Aseru เดส ก็คือผม Ichiki Aseru ครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นการบอกแบบสั้นๆ อีกฝ่ายก็จะเข้าใจได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องตั้งสติหน่อยนะ <laughs> เผื่อบางทีแบบอยู่ดีมา Ichiki Aseru เดส อะไรอ่ะ เราไม่ได้ เราอาจจะแบบงงๆนะตอนแรกๆ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นการบอกชื่อได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ทีนี้ในการบอกชื่อบางทีเราบอกชื่อของเรายาวๆ เขาอาจจะงง เราสามารถให้เขาเรียกแบบสั้นๆ ได้โดยการใช้ประโยคนี้ ชื่อตามด้วยโตยอนเดคุดาไซ ประโยคนี้ความจริงแล้วแปลว่าตามต่อไปนี้ผมก็คือชื่อตามด้วยเรียกว่าแล้วก็กรุณา ซึ่งประโยคนี้นะครับผมถ้าเราแปลกันรวมๆกันก่อนมันจะแปลว่า กรุณาเรียกฉันว่าจุดๆๆอาจจะเป็นการบอกชื่อเล่นก็ได้นะเผื่อบางทีชื่อเรายาวไปเงี้ยก็ให้เขาแบบเรียกชื่อเล่นๆก็ได้เงี้ยหรือจะให้เรียกแต่นามสกุลเหมือนคนญี่ปุ่นก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราคุยกับคนญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราคุยกันแบบเป็นทางการเราจะเรียกเขาด้วยนามสกุล เราจะไม่เรียกด้วยชื่อแต่ถ้าสนิทกันปุ๊บเรียกด้วยชื่อไม่ว่ากันนะครับผมก็คือต้องสนิทกันนะไม่งั้นมันก็จะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดู อีกเรื่องนึงและสุดท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องของการบอกอายุ การบอกอายุเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยเพราะว่าเราจะใช้ประโยคเดียวประโยคนี้ครับผม อายุตามด้วยไซตามด้วยเดส ซึ่งความจริงแล้วไซในที่เนี้ย มันอ่านได้สองแบบคือโทชิจะอาจจะแปลว่าอายุ ไซจะใช้ในการต่อตัวเลขมันก็จะกลายเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยนะก็อายุตามด้วยไซตามด้วยเดส ตัวอย่างง่ายๆเลยครับผมสมมุติว่าประโยคนี้ นิจูอิชิไซเดส นิจูอิชิก็คือ21 21อะแหละ21 21 21ส่วนไซก็คือปีดังนั้นนิจูอิชิไซเดสก็คืออายุ21ปีจบ นะครับผมหรือ โรคุจิวยอนไซเดส ก็คืออายุ64ปีนั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมีเนื้อหากันประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันในการแนะนำตัว part 2ก็จะพูดถึงเนื้อหาส่วนที่เหลือที่เรายังไม่ได้พูดกันไปนั่นแหละที่ยังเป็นว่างไว้อยู่นะครับผมโอเค หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้เนื้อหานำเสนอในวันนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดกันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ตอนเนี้ยเอาจริงๆเราลง อาหารศัพท์ญี่ปุ่นมา13 part เดือนครึ่งแล้วนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็น่าจะ2เดือนพอดี ซึ่งมีซึ่งอีกแล้วอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ ซึ่งในสัปดาห์หน้ามันจะขึ้นเดือนใหม่ ผมก็จะลงซีรีส์ใหม่อีกแล้วเอาแล้ว อาหารศัพท์ญี่ปุ่นเพิ่งมา2เดือนลงซีรีส์ใหม่อีกแล้วครับผมซีรีส์ใหม่เนี้ย ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ ไม่ได้พูดเลยดีกว่าจริงๆเพราะว่ามันจะเป็นซีรีส์ One Minute One Scene เพราะทุกนาทีมีเรื่องราว จะเป็นซีรีส์ที่เราจะไปตั้งกล้องอยู่สักที่ที่หนึ่งแล้วถ่ายความเคลื่อนไหวในสถานที่นั้น1นาทีเท่านั้น แค่นี้เลยแค่นี้เลยสั้นๆ ไปถ่ายตั้งกล้องดูความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวแล้วมาดูกันว่า ในนาทีที่เราถ่ายนั้นอะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เพราะทุกนาทีมันมีเรื่องราวดังนั้นถ่ายเอาไว้อาจจะได้เรื่องเหมือนกันนะครับผม ซึ่งซีรีส์นี้เราจะลงกันในวันที่ยังไม่ได้มีอะไรลงก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 18 นาฬิกานะครับผมก็ลงไป 1 นาทีไม่มีอะไรมากเนาะลงให้มันแบบไม่เหงานะครับผมก็เท่ากับว่าหลังจากเนี้ย เราจะลงวิดีโอทุกวันแล้วนะ เอาละตามกันให้ทันนะครับผม แล้วก็ซีรีส์ One Minute One Scene เราก็จะเริ่มลงในวันที่ 2 กันยายนเป็นต้นไปนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน และผมขอกล่าวคำว่าไซโยนารา